มาต่อครับคุณผู้ชมครับกับอีกหนึ่งการเปิดตัวของ True กันบ้างในโทรคมนาคมเนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
ทรูสเฟียร์ ครับเป็นทั้ง co-working space นะครับแล้วก็เป็นทั้งจุดบริการที่เขาใช้คำว่าแบบ VIP เลยเหมือนนั่งอยู่ใน
ครับ
lounge ของสายการบินระดับชั้นนำเลยนะครับซึ่งทางผู้ช่วยบริหารงานประธานคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารของบริษัท
อืม ครับ
True Corporation ครับดร.ประพลรัตนชัยกานนท์นะครับบอกว่า ทรูสเฟียร์ เป็นความตั้งใจของกลุ่ม True ที่จะมอบประสบการณ์และให้สิทธิประโยชน์แก่ลูกค้าให้มากขึ้นกว่าเดิม โดยได้เนรมิตให้พื้นที่ภายใน ทรูสเฟียร์ มีความเรียบหรูเหมือนห้องรับรองของสายการบินชั้นนำและการบริการจากพนักงานที่ได้รับการอบรมพิเศษจากกูรูในวงการต่างๆ เช่น การพัฒนาบุคลิกภาพจากครูเงาะรสสุคนกองเกตและการอบรมด้านแฟชั่นจากคุณพัฒน์สุทธิทนจากนิตยสาร
ครับ
Elle นอกจากนี้ครับ ทรูสเฟียร์ จะเป็น Co-working Space หรือพื้นที่แบ่งปันความรู้เป็นชุมชนแหล่งรวมตัวของเหล่าสตาร์ทอัพ คือเหล่าสตาร์ทอัพเหล่านี้ครับจะมีการพบปะแชร์ความรู้ต่อยอดความสำเร็จด้วยกัน และก็ต่อยอดทางด้านธุรกิจ ซึ่งให้บริการสำหรับลูกค้าบัตร True Black Card และลูกค้าธุรกิจองค์กรชั้นนำสามารถเข้ามาทำงานจองพื้นที่ประชุม
ครับ
พูดคุยเจรจาทางธุรกิจ หรือจัดประชุมทางไกลผ่านเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับ ทรูสเฟียร์ สาขาอื่นๆ นอกจากนี้ครับลูกค้ายังได้รับส่วนลดในการสั่งซื้ออาหาร และเครื่องดื่มเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับซึ่ง ทรูสเฟียร์ จะเปิดให้บริการแก่ผู้ถือบัตร True Black Card ที่ปัจจุบันมีอยู่ 170,000 ราย โดยลูกค้าบัตร True Black Card 1 ใบ สามารถเข้ารับบริการได้ไม่เกิน 2 คน โดย ทรูสเฟียร์ แห่งแรกครับจะอยู่ที่ DM Quartier นะครับ แล้วก็มีแผนที่จะเปิดอีก 5 แห่งทั่วกรุงเทพภายในสิ้นปี 2559 นี้ครับ
นะครับเป็น destination นะครับที่เป็น first class co-working experience นะครับที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อ ให้สิทธิประโยชน์นะครับกับลูกค้า Black Card ของเรานะครับซึ่งลูกค้า Black Card ของเราก็จะมีลูกค้า Black Card ที่เป็นในรูปแบบของส่วนตัวแล้วก็เป็นของส่วนองค์กรนะครับ ตรงนี้เราเลยจัดทำ ทรูสเฟียร์ ขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นที่ที่สามารถ จะมาพักผ่อนนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นเหมือน retail ของทางด้าน business ของเราด้วยเช่นกันนะครับในแง่ของการที่จะให้ solution ต่างๆนะครับ
เท่เลยนะครับ ตอนนี้เทรนด์ co-working space กำลังมาด้วย
ใช่
ใครที่รู้ว่าเป็นลูกค้า True ถือบัตร True Black Card เนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้บริการที่เขาบอกว่าเหมือนห้องรับรองในสนามบินเลยครับ
ครับ อืม